ถ่ายได้ยัง
ใช่แล้ว
สวัสดีทุกคนกันด้วยอยู่กับปิ๊ปปี้เองวันนี้เราจะมาทดลองกันว่าใน YouTube ไปดูมาเขาจะสอนจัดอาหารหรู ให้มันดูน่ากิน ดูซิว่ามันจะใช้ได้เหมือนตามที่ YouTube บอกแล้วกัน วันนี้เรามีพิงเกิลมา เป็นตัวทดลอง วางไว้ตรงกลางอย่างนี้ โอเคเขาบอกว่าเอาซอสมะเขือเทศเนี่ย มาบีบใส่ตรงกลาง เนี่ยไปดูมาใน YouTube ไม่รู้จะใช้ได้จริงหรือเปล่าเนี่ยมาทดลองเนี่ย ไม่ได้มาสอนนะมาทดลองใส่เยอะๆเลย เสร็จแล้วเขาบอกให้เอาช้อนเนี่ยมาตี เขาบอกให้เอาช้อนมาตีใช่ไหม เละเลยแต่จะใช้ได้นะ แล้วเสร็จแล้ว มันก็ชูใช้ได้นะแต่มันไม่เหมือนตามที่ YouTube บอกอะมันต้องมีตกแต่งเพิ่มเติมนะถ้าตอนนี้ต้องไปคิดหาอะไรคิดแล้ว ใน YouTube ตีแล้วมันไม่ใช่แบบนี้นะไม่น่าคิดอะไรออกแล้วจะทำยังไง แล้วก็เราพิงเกิล วางอีกสักสองสามอันแล้วก็จัดสวยๆ ก็ใช้ได้นะแต่ก็แบบมันมี ให้ปาดได้ด้วย บีบนิดนึง เนี่ยไม่รู้อ่ะว่าไปดูมาหลายๆช่องเขาทำน่ะ จะดูว่าวิธีอีกวิธีหนึ่งเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่า เขาให้ปาดอย่างนี้
มีอะไรไม่มีอะไรแล้ว
เนี่ยว่าเนี่ยจะทำตามคลิปที่ไหนคิดเองแล้วกันนะแต่เราเลงนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะ ก็ดูสวยนะ ก็ดูใช้ได้นะ นี่มันคือการใส่ซอสมะเขือเทศที่เละที่สุดที่เราเคยทำมาเลยนะเนี่ยโอเคก็ประมาณนี้แหละแค่เป็นการทดลองใช้ได้นะเนี่ย แล้วก็สวยนะเนี่ยสวยกว่าใน YouTube อีกอะ เราใส่เพิ่มนิดสักนิดนึงแล้วกันนะ อันนี้ไม่ได้กินจริงนะแต่มันกินได้อะ แล้วก็ไม่น่าจะอร่อยด้วย มันเหมือนมันขาดอะไรบางอย่าง แค่นี้มันก็ดูหรูขึ้นมาแล้วใช่ไหม จากพริงเกิลธรรมดาธรรมดา ที่กินแบบนี้ ดู ให้กลายเป็นแบบนี้ ก็อาหารหรูราคาแพงเลยที แต่ก่อนที่จะปิดเราจะมาลองทดลองชิมกันดูมันจะอร่อยไหม ก็กินได้นะ อร่อยดี โอเค
แค่นั้น
โอเคทุกคน เมื่อกี้เราปิดคลิปไป แต่พอเราก็เอาไปลองให้พี่มงกิน แล้วพี่มงบอกว่าอร่อย ก็เลยจะบอกว่าพี่มงบอกว่าอร่อย เพราะฉะนั้นแล้วอาหารเมนูนี้พิงเกิลแบบจาน 8-9,000 สำเร็จ เย้ อันนี้ปิดจริงๆแล้ว